นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Hidden Potential The Science of Achieving Greater Things ของ Adam M. Grant แน่นอนเมื่อ Adam Grant ปรากฏตัว สิ่งที่เขาสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการหนังสือนั่นก็คือเขาได้หนังสือเป็น Best of the Year ในปีนั้นๆตลอดเวลาเลย ซึ่งแน่นอนผมคิดว่าหนังสือของเขาแตกต่างจากหนังสือเล่มอื่นนั่นก็คือเขาพยายามจะทำรีเสิร์ชด้วยตัวของเขาเอง เขามีวลี มีประโยค มีรูปแบบของการสื่อสารที่แตกต่างจากนักเขียนทั่วไป นักเขียนทั่วไปจะอ้างอิงของเขาเป็นข้อมูล แต่หนังสือเขาเองพยายามจะอ้างอิงสิ่งที่มันเป็นไปจริงๆ สิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วมันก็ต้องทำให้สิ่งนั้นมันกระจ่างแจ้งไปโดยปริยาย ถ้าเกิดสมมติการที่เราใช้ชีวิตอย่างเต็มประสิทธิภาพได้จริงๆนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ก็เพียงเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตของเรา เรากำลังจะย่างกายไปยังทิศทางใด กำลังจะบ่ายหน้าไปยังหนทางใดกันแน่ เพียงแต่การที่วิทยาศาสตร์พยายามจะอธิบายว่ามนุษย์ทุกคนมีสิ่งที่เรียกว่าพลังลับที่ตัวเองมีด้วยกันทั้งนั้น เราจะดึงศักยภาพตัวเองออกมาได้สูงสุดได้อย่างไร และเราจะสามารถที่จะเข้าใจตัวเองได้ไหมว่าตัวเองนี้ก็ทำอะไรได้ไม่แตกต่างจากผู้คนทั่วไปเหมือนกัน ใครที่เขาประสบความสำเร็จเราดึงมา ให้เราก็มานั่งสังเกตว่าเราจะเป็นเหมือนเขาได้อย่างไร แน่นอนสิ่งเหล่านี้เราสามารถทำได้แน่นอน เหมือนว่าจริงๆแล้วเราทุกคนเป็นไปได้หมดเลย เราจะเป็นอย่างสิ่งที่คนที่แย่หรือล้มเหลวก็ได้ หรือเราจะเป็นอย่างสิ่งที่คนที่เขาประสบความสำเร็จหรือดีก็ได้เหมือนกัน เราทุกคนเป็นได้ทุกอย่างในสิ่งที่ตัวเองต้องการที่จะเป็นไป แต่นั่นแหละเป็นสิ่งที่เราต้องตั้งคำถามให้ถูกต้องว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้มันกำลังบ่ายหน้าไปทางที่ถูกต้องจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ทุกๆวิถีทางที่เราสุ่มเดินที่เราไม่รู้เรื่องว่าเราเดินทางนี้ไม่ได้อย่างไร มันจะบ่ายหน้าไปทิศทางที่ถูกต้องจริงๆ เราต้องรู้ต้องสังเกต และต้องหมั่นถามไถ่ตัวเองให้ดีๆว่าฉันต้องการอะไรจริงๆในวันนี้ แล้วฉันกำลังทำสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆหรือเปล่า ผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าการสร้างบางสิ่งย่อมต้องใช้เวลา แล้วนั่นแหละเป็นอัญมณีที่ล้ำค่าที่สุดในตัวของเรา คุณกำลังสร้างสิ่งใดในตัวของคุณเอง คุณกำลังสร้างสิ่งที่ดีในตัวของคุณเอง หรือสิ่งที่ไม่ดีในตัวของคุณเอง ผมชอบนิทานเรื่องหมาป่าสองตัว ที่คุณกำลังสร้างหมาป่าที่ดีและไม่ดีในตัวของคุณเองตลอดเวลา ยิ่งคุณป้อนอาหารให้กับหมาป่าตัวใด หมาป่าตัวนั้นจะเติบโตในจิตใจของคุณ หรือในความคิดของคุณเช่นเดียวกัน ระมัดระวังให้ดีๆว่าคุณกำลังป้อนอาหารให้กับตัวไหน เพราะคุณกำลังเป็นหมาป่าตัวนั้นอย่างหาที่สุดไม่ได้ เรียนรู้ให้ดีว่าตัวตนเรานี้กำลังถูกฟูมฟักมาอย่างทิศทางใด ทิศทางสำคัญกว่าความเร็วเสมอ จงจำเอาไว้คำนี้เป็นคำที่สำคัญ ไม่มีอะไรที่จะมาดึงรั้งเราได้เลย นอกจากตัวของเราเอง เรียนรู้ให้ได้ว่าตัวเราเองนี้พยายามเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้อย่างมากมายมหาศาล แต่เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลยถ้าเราขาดการตระหนักรู้เชิงลึกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่จริงๆ จงเรียนรู้จะมีสติ สมาธิจะตาม ปัญญาจะเกิด นั่นแหละจะเป็นส่วนต่อขยายที่ทำให้เรามีความสุขในชีวิตได้สืบไป กว่าจะมีวันนี้ก็ต้องผ่านพ้นวันนั้นมาให้ได้ คนที่ไม่รู้ว่าชีวิตที่เป็นอยู่ที่ดี สร้างมาอย่างไร เขาจะหวาดกลัวทุกวัน ผมคิดว่าการที่เราไม่รู้ในอะไรเลย แล้วจู่ๆชีวิตก็ดีขึ้นมา โดยที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่เราก็รับสิ่งนั้นเอาไว้แล้ว นั่นแหละจะเป็นสิ่งที่เราจะถูกตราหน้าว่าเราอาจจะเป็นคนขี้แพ้ก็ได้ ขี้แพ้ในความหมายก็คือภาพลักษณ์ที่มันปรากฏเด่นชัดว่าโอเค ทุกคนยอมรับว่าเราดี ทุกคนมองเห็นว่าเราสามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนั้นได้ดี แต่ในความเป็นจริงแล้วไส้ในเราไม่สามารถทำอะไรได้ดีได้เลย เพราะว่าเราไม่รู้เหตุนั่นเอง การที่เราไม่รู้เหตุก็ไม่ต่างจากการที่เราไม่รู้วิถีทางของชีวิตที่กำลังจะไปหน้าทิศทางใด เราไม่รู้วิธีการเดินแต่เราเดินเป็น เราไม่รู้วิธีการนอนแต่เรานอนเป็น สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าพอเราไม่รู้เราจะสอนใครไม่ได้ หลังจากนั้นพอเราลืมหรือเราหลงในสิ่งที่เราไม่ควรจะหลง เราก็จะไม่รู้วิธีหาทางกลับมาอย่างทิศทางเดิมเด็ดขาด โลกเราใบนี้มันมักจะเหวี่ยงให้เราตื่นเต้นตลอดเวลา มันเป็นความน่าหวาดเสียว เป็นสิ่งที่เราตื่นตระหนกมาได้ตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดสมมติเราตั้งสติดีๆ เราจะรู้ว่าโลกพยายามสอนใจเรา ให้เราเป็นคนที่เก่งขึ้น แกร่งขึ้น และเข้าใจอะไรง่ายขึ้นเท่านั้นเอง นี่ภารกิจของโลกใบนี้เท่านั้น เราแค่น้อมนำน้อมรับ และยอมรับในสิ่งที่มันเป็นไปเท่านั้นพอ การดึงศักยภาพตัวเองได้จริงๆนั้นก็คือการที่เรารู้จักตัวเอง บ่มเพาะตัวเอง และเราจะได้เข้าใจว่าศักยภาพตัวเองนั้นเราทำได้ทุกอย่าง เราต้องเชื่อมั่นมันก่อนว่าเราทำได้ทุกอย่างจริงๆ แต่เราจะไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านอะไรไปได้ถ้าเราไม่รู้ว่าเหตุนั้นคืออะไร ไม่มีทางง่ายในการจะเจอศักยภาพที่แท้จริงของตนเอง จงหมั่นถามไถ่ตัวเองอยู่เสมอว่าตัวเราสามารถทำอะไรแบบว้าวๆได้บ้างไหม ผมชอบคำนี้เขาว่าว้าวๆนั่นก็คืออะไรที่คุณรู้สึกตื่นเต้นกับมัน เวลาที่คุณทำคุณรู้สึกเฮ้ยฉันทำแบบนี้ไปได้ยังไง มันเหลือเชื่อเหลือเกิน มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ในชีวิตของฉันเอง ในตัวผมเองผมคิดว่าสิ่งที่ว้าวที่สุดในชีวิตก็คือผมแก้ปัญหาอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ผมประถมประมาณสักปสามปสี่นั่นเองจนกระทั่งพนักงานอินเทอร์เน็ตก็บอกให้ผมยื่นสายนี้ไปให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองเพราะเขารู้ว่าเสียงผมเด็กมากๆแต่ผมก็บอกว่าไม่มีใครรู้แล้วผมพยายามที่จะแก้ปัญหาอินเทอร์เน็ตที่มันเชื่อมต่อไม่ติดให้มันติดให้ได้เขาค่อยๆอธิบายตืดๆๆการว่าผมสามารถจะแก้ปัญหาอินเทอร์เน็ตในคอมพิวเตอร์ได้สำเร็จจริงๆซึ่งทุกวันนี้ผมก็เก่งคอมพิวเตอร์มากขึ้นเก่งเทคโนโลยีมากขึ้นเพราะผมเชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่งว่าเราทำได้ เรามีพลังลับๆว่าถ้าเราเชื่อมั่นในอะไร ถ้าเราตั้งใจทำในสิ่งใด เราทำสิ่งนั้นได้จริงๆ แล้วมันก็ลามไปถึงการลงทุน การพูด Podcast ผมพูด Podcast แบบเริ่มต้นประมาณว่าโอ้โหอัดคลิปใน iPhone ใน Voice Memo กลายเป็นว่าทุกวันนี้ผมก็พูดมาพันกว่าตอน จะร่วม สองพัน ตอนเข้าไปแล้ว กลายเป็นว่าทุกอย่างมันมีจุดเริ่มต้นที่ไม่ได้สวยหรูเท่าไหร่ แต่มันอยู่ที่เราเชื่อมั่น อยู่ที่เราพยายาม ผมอยากจะสร้างอะไรบางสิ่ง ผมอยากที่จะทำอะไรให้มัน output ให้มันที่ดีได้บ้าง ไม่ใช่ input อย่างเดียว แน่นอนเรารู้ว่าเรา input เยอะมากๆเลยแต่ละวันแต่ละคืน แต่วันใดวันหนึ่งที่เรารู้สึกอยาก output เราอยากจะบอกกับทุกคนว่าเฮ้ย เรามีบางสิ่งบางอย่างจะมาแชร์กับทุกๆคน นั่นแหละผมเชื่อว่าสิ่งนั้นมันคือ hidden potential ของผมเอง ที่ผมมีมันมาตลอด แต่ผมไม่เคยใช้มันเลยสักครั้งเดียว นั่นคือความกล้าที่จะลองทำ กล้าที่จะลองดู กล้าที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่ชีวิตนั้นต้องเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้นไม่มากก็น้อยเท่านั้นเอง แล้ววันหนึ่งมันก็เกิดขึ้น วันหนึ่งก็ปรากฏขึ้นเท่านั้นเอง มันก็เป็นวันธรรมดาที่เราทุกคนสามารถทำได้ แต่มันเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ ขอให้ทุกคนเริ่มต้นทำอะไรบางสิ่ง แล้วมันจะดีขึ้นเอง หนทางที่ยากคือคำตอบของคนที่จะเจอศักยภาพอันหาได้ยากยิ่งในตนเอง อย่าไปมัวแต่กลัวปัญหา เพราะปัญหาทำให้เรามีปัญญา จนกระทั่งจุดจุดหนึ่งที่ผมอยากจะหาเงินหาทอง อยากที่จะมีอิสรภาพทางการเงิน Financial Freedom หรือว่า FIRE Financial Independent Retire Early สิ่งที่เรากำลังจะทำทุกๆวันนี้ เรากำลังบ่ายหน้าทิศทางใด ผมพยายามกรอบนี้ให้แคบขึ้น แคบลง และแคบที่สุด เพื่อให้ผมเห็นตัวเองว่า เฮ้ย เรากำลังบ่ายหน้าไปทางที่ใช่จริงๆ เงินเราเพิ่มขึ้นทุกปี ปันผลเรามากขึ้นทุกๆปี แน่นอนหุ้นบางตัวอาจจะแจกปันผลสองรอบต่อปี แต่งบปีมันคืองบรวมไม่เป็นไร เราก็เข้าใจดีว่ากระแสเงินสดเราจะถูกแบ่งออกเป็นสอง part บางหุ้นเป็นสาม part สี่ part ไม่เป็นไร เรียนรู้จากมัน เรียนรู้จากกระแสเงินสดของตัวเอง ว่าเราทำอะไรได้บ้าง กระแสเงินสดส่วนเกิน เกินจากสิ่งที่ผมตั้งใจที่จะนำไปใช้จริงๆในชีวิตประจำวัน ผมจะเอาไปลงทุนไปช่วยเหลือคนอื่น และเสริมสร้างสังคมต่อไป นั่นจะเป็นสิ่งที่แน่นอน เราทุกคนไม่ได้ตั้งใจแบบนี้ตั้งแต่แรก แต่วางแผนแบบนี้ตั้งแต่แรกเพื่อที่จะป้องกัน ไม่ให้ทุกอย่างมันแย่ลงไป เกินกว่าที่ผมจะรับมือไหว นั่นก็จึงเป็นเหตุว่าเราทุกคนควรจะวางแผนไว้ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งรอให้มันเกิดขึ้น พอมันเกิดขึ้น take action ดังนั้นเรารับผล เช็ค result ว่ามันเป็นอย่างไร นั่นแหละจึงเป็นการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดที่ผมเชื่อว่ามันทำให้ทุกๆอย่างมันดีขึ้น แต่เราไม่ต้องทำอะไรให้มันดีมากมาย รอไปกับมัน เชื่อมั่นในตัวมัน นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ดี สุดท้ายนี้คิดในมุมโอลิมปิก ไม่ใช่คิดแต่ในมุมของการเอาชนะคนอื่น เนื่องจากระดับโลกคือระดับที่เราต้องหมุดหมายไป จะถึงไหมอีกเรื่อง ผมก็หวังว่าสิ่งที่ผมทำจะไปถึงระดับโอลิมปิก จะเป็นเซียนหุ้น เป็นเซียนนักลงทุน เป็นเซียนคริปโต และเป็นเซียนอีกมากมายที่ผมตั้งใจที่จะเป็นไประดับโอลิมปิกนี้คือระดับที่เรากำลังแข่งขันกับผู้คนที่เหนือกว่าเราทุกๆคน แข่งขันกับตัวเองที่ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น และผมก็ยังมีความหวังลึกๆว่าเราทุกคนไม่ต้องแข่งขันกับใคร เก่งกาจสามารถเพียงใด ก็ไม่เท่ากับการแข่งกับตัวเองให้ชนะ ศึกคราใดที่ใหญ่หลวง ไม่เท่ากับศึกครานี้ที่เราได้ชนะใจตัวเอง ชนะศักยภาพของตัวเองที่เรามี นั่นแหละคือการดึง Hidden Potential ที่ถูกต้อง เรามีพลังลับๆ เพราะเรารู้เราทำได้ นั่นเอง ผมเชื่อว่าทุกปัญหาที่มีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ